สวัสดีครับ กันฝุ่นเพลาของใช้ในรถยนต์ราคาหลักร้อย ที่ช่วยในเรื่องของความประหยัด ความปลอดภัย ป้องกันอันตรายทำให้คุณเดินทางได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย อะไหล่ชิ้นนี้มีทั้งของแท้ของเทียบ วัสดุที่เอามาทำก็แตกต่างกันไป แต่แบบไหนเหมาะกับรถมากที่สุด ตอนนี้ลุงอยู่ที่ RBI Thailand แหล่งผลิตอะไหล่คุณภาพดี และได้รับการยอมรับกันมาอย่างยาวนาน จนส่งออกไปขายทั่วโลกด้วยครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณณรงค์ฤทธิ์ส้มทอง ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ RBI กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียกพี่ลงแล้วนะครับ
ได้ครับผม
กันฝุ่นเพลามีหน้าที่ทำอะไรครับ และมีความจำเป็นในรถมากน้อยขนาดไหน
ลำดับแรกเลยนะครับ
ครับ
เราต้องพูดถึงความสำคัญและหน้าที่ของชุดเพลาขับก่อน หน้าที่ของชุดเพลาขับจะเป็นการรับแรงส่งจากชุดเกียร์ไปที่ล้อคู่หน้าของทั้งสองล้อ
ครับ
เพื่อให้รถเกิดการขับเคลื่อนไปได้
ครับ
เพราะถ้าเกิดขาดชุดเพลาขับไปรถก็จะขับเคลื่อนไปไม่ได้
ครับ
และในชุดเพลาขับมันก็จะมีแกนเพลาขับ
ครับ
แล้วก็จะมีหัวเพลาขับ หัวเพลาขับที่ติดอยู่กับดุมล้อทั้งสองล้อเนี่ยเราจะเรียกว่าหัวเพลาขับนอก
ครับ
และหัวเพลาขับที่ติดอยู่กับชุดเกียร์
ครับ
เราก็จะเรียกว่าหัวเพลาขับใน
ครับ
ในหัวเพลาขับแต่ละหัวจะมีลูกปืน
ครับ
มีจระบี
ครับ
และที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือกันฝุ่นเพลาขับ
กันฝุ่นเพลาขับ
ใช่ครับ เพราะกันฝุ่นเพลาขับเนี่ยจะทำหน้าที่ ป้องกันสิ่งสกปรกจากภายนอก
ครับ
อย่างเช่นน้ำฝุ่นน้ำมัน
ครับ
หรือสารเคมีที่เราจะเจอในการใช้งาน
บนท้องถนนที่มันอาจจะกระเด็นขึ้นมาได้
ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะป้องกันจระบีที่อยู่ในหัวเพลาขับรั่วไหลออกมาด้านนอก
ครับ อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดจระบีรั่วไหลออกมาด้านนอกปุ๊บ มันจะทำให้เพลาขับเสื่อมคุณภาพ หรืออายุการใช้งานของเพลาขับสั้นลง
ครับ กันฝุ่นเพลาเนี่ยครับ ในรถขับหน้าต้องใช้ ขับหลังและขับสี่ต้องใช้ด้วยไหมพี่
ก็แล้วแต่บางรุ่น ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ขับ 4 ก็ต้องใช้ด้วยครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ขับ 2 ก็จะใช้เฉพาะเพลาหน้า
ครับ อ๋อ ก็เป็นในส่วนของบังคับเลี้ยวเท่านั้น
ใช่ครับ
และกันฝุ่นเพลาเนี่ยมันมีอายุการใช้งานไหมพี่ ใช้ไปนานๆเข้ามันขาดหรือเกิดความเสียหายได้ไหมครับ
เสียหายได้ครับ เพราะว่าการใช้งานของรถใช้ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าบนท้องถนนเราไปเจอทางขรุขระเยอะไหม
ครับ
เราหักเลี้ยวเยอะไหม
ครับ
ถ้าเป็นประเภทยาง
ครับ
มันก็จะเสื่อมสภาพ
ครับ
ใช้งานนานๆ มันก็จะมีการขาดหรือโดนหินโดนอะไรก็อาจจะฉีกขาดได้
กันฝุ่นเพลาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีวัสดุกี่ชนิดพี่หรือกี่ประเภท
คือกันฝุ่นเพลาในท้องตลาดทั่วไปนะครับ
ครับ
มันก็จะมีอยู่ 3 ประเภทประเภทที่
หนึ่ง
1 ก็คือกันฝุ่นเพลาที่เป็นแบบยาง คนที่ใช้งานในท้องตลาดเนี่ยจะใช้กันเยอะ
ครับ
เพราะว่า 1 มีราคาถูก
ราคาถูก
ราคาจะไม่สูงมาก
ครับ
แต่อายุการใช้งานหรือความทนทานของยาง มันก็ทนทานได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ใช่แต่ยางจะมีความยืดหยุ่นสูง
ครับ
เวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยมันจะให้ความนุ่มนวลไม่แข็งกระด้างใช่ครับแบบที่2
มันให้ตัว ครับ
ก็จะเป็นแบบพลาสติกแข็งอายุการใช้งานจะทนทานกว่ายางแต่ราคาก็จะสูงกว่ามันนิดนึงแต่พลาสติกแข็งเนี่ยครับเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยมันก็จะให้ความแข็งกระด้าง
อ่าฮะ
มันจะไม่นุ่มนวลเหมือนยาง
ครับ
และแบบที่3คือเทอร์โมพลาสติกอีลาสโตเมอร์
ครับ
เราเรียกสั้นๆว่า TPEE
TPEE
ใช่ครับ
ครับ
คือตัวเนี้ยความทนทานอายุการใช้งานทนต่อสภาวะอุณหภูมิ
ครับ
น้ำมันหรือสารเคมีต่างๆจะทนได้ดีก็จะมีความยืดหยุ่นเหมือนยางก็คือเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยมันจะให้ความนุ่มนวลเหมือนยาง
อ่าฮะ
มันจะไม่กระด้างเหมือนพลาสติกแข็ง
อ๋อ
ครับ
ยางพลาสติกแล้วก็ TPEE
ใช่ครับ
นะครับตัวคุณสมบัติของ TPEE เนี่ยมันจะเอา1กับ2อ่ะมารวมกัน
ใช่
ประมาณนั้นถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และในรถยนต์ที่เวลาผลิตออกมาจากโรงงานณปัจจุบันอ่ะเขาใช้วัสดุแบบไหนครับพี่
ส่วนใหญ่คือหัวเพลานอกจะเป็น
ครับ
TPEE
เป็น TPEE ครับ
หัวเพลาในก็จะเป็นยาง
อ่าฮะ
เพราะเหมือนกับหัวเพลานอกเนี่ยครับเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัย
ครับ
มันจะ
ยืดหดได้
ยืดหยุ่นยืดหดใช่ครับตัวนี้จะเสียบ่อย
นะครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ รถป้ายแดงที่ออกมาเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นแบบพลาสติกหรือเป็น TPE เนี่ยเกือบทุกคันแล้วครับ
และที่ RBI อะครับมีกันฝุ่นเพลากี่ชนิดครับ
ของเราจะมีทำอยู่2ชนิดครับชนิดที่1 คือเป็นแบบยาง
ครับ แบบยาง
และก็ชนิดที่2จะเป็นแบบเทอร์โมพลาสติก TPEE อันนี้คือจะเป็นแบบที่ 1จะเป็นแบบยาง
ครับ แบบยาง
ใช่ครับ
อ๋อนี่แพ็ครวมมาหมดแล้วอ๋อเป็นคู่ในนี้มันมีอะไรให้มามั่ง
ใช่ครับ ก็จะมี
อ๋อ
ยางแล้วก็จะมีเหล็กรัด
มีแคลมด้วยนี่
ครับ
นะมีอยู่ด้านข้างใต้พี่
และแบบที่2ก็จะเป็นแบบเทอร์โมพลาสติก TPEE กล่องเราจะทำแยกไว้เป็นคนละสีอันนี้จะมาคือกล่องละ1ตัว
ครับ กล่องละ1ตัว
ใช่ครับ
ฉะนั้นเวลาซื้อต้องซื้อคู่ไหมพี่
ต้องซื้อคู่ครับ
ต้องซื้อคู่นะ
ใช่เพราะถ้าเปลี่ยน
ครับ ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคู่
ครับคนโสดก็ต้องซื้อคู่
ใช่ครับ
โอเค
<laughs>
เอาทั้งสองตัวมาเปรียบเทียบกัน ดูมันก็เหมือนกันเลยพี่อันนี้มันของรุ่นอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นของ Vios 08 ครับ
Vios 08
ตัวนี้คือจะเป็นแบบยาง
เป็นแบบยาง
ใช่ครับซึ่งแบบยางเนี่ยมันจะหนากว่า
อ๋อเราดูจากตรงนี้
เทอร์โมพลาสติกตัวนี้จะบางกว่าครับ
แล้วเดี๋ยวนะขอลองจับ
แต่ความยืดหยุ่นมันจะใกล้เคียงกัน
จริงเนี่ย
ใช่ครับความยืดหยุ่นจะใกล้เคียงกันจะไม่เหมือนแบบพลาสติกแข็ง
ครับ ครับ
เพราะพลาสติกแข็งมันจะแข็งกว่านี้ครับ
ครับครับ
ใช่
กันฝุ่นเพลาเวลาที่ทำงานจริงๆก็คือมันจะโล้ไปทางซ้ายทางขวาขึ้นลงอย่างนี้ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเสียหายเนี่ยมันก็เกิดจากการสึกหรออย่างนั้นป่ะ
ใช่ครับคือเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับเราจะเลี้ยวอย่างเงี้ยครับมันจะออกแบบนี้
เนี่ย ครับ
แล้วเวลาเราเจอลูกระนาด
ครับ
หรือทางขรุขระมันก็จะขึ้นลง
ธรรมดาโดยปกติเนี่ย มันขาดเนี่ยมันมักจะขาดเวลาเราสาวพวงมาลัยสุดเป็นไปได้ป่ะผมเคยเจอบางที
ก็เป็นไปได้ครับเพราะใช้งานมันนานๆปุ๊บมันก็จะมีการซึมออกตามขอบ
เนาะเพราะว่ามันจะเยอะอย่างนี้เลย ครับเวลามันขาดหรือมันเสียเนี่ยมันจะเสียตรงไหนพี่ส่วนใหญ่
ก็คือจะอยู่ตามนี้ครับ ที่มันจะฉีกออกเพราะว่าเหมือนเราใช่ครับตามร่อง
อ๋อร่องเนี้ยนะครับ อ๋อ
มันก็เราก็จะเห็นว่ามีจระบีไหลออกมา
ครับ
ถ้าเกิดจระบีไหลออกมาปุ๊บอันนี้ครับเราก็ต้องรีบเปลี่ยน
เปลี่ยนละพอไม่งั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนเพลา
ใช่ครับเพราะถ้าทนใช้ไปนานๆจระบีแห้ง
ครับ ครับ
เพลาอาจจะเสียได้
ผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งพี่และเข็ดมาจนถึงทุกวันนี้เลยไม่ใช่รถเราใช่ไหมครับไปขับแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดเคสอย่างที่พี่บอกเนี่ยแหละ สรุปว่าเพลาขับขาด <laughs> อันนี้จุกๆครับเต็มๆโอ้เนี่ยนะขอเห็นของแค่นี้ราคาเนี่ยประมาณหลักร้อยถูกไหมครับประมาณหลักร้อยแต่มัน
ใช่ ใช่ครับ
save ได้เนี่ยหลายหลายหมื่นเลยนะ
หลายหมื่นครับ
เยอะนะโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกเพลารถยุโรปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โอ้เนี่ยพวกนี้ครับเนี่ยดีมากๆและที่เนี่ยพี่มีของรถอะไรบ้าง
คือถ้าเป็นกันฝุ่นเพลา
ครับ
ของเราก็จะผลิตเกือบทุกรุ่นในท้องตลาดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถของญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่นจะเป็นหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะรถยุโรปจะไม่ค่อยได้ผลิต
ครับก็คือตรงเนี้ยมีทั้งสองชนิดเลยแล้วแต่เลือกหรืองั้นป่ะครับ
ใช่ครับก็เหมือนกับว่าเป็นทางเลือกให้ลูกค้ามันแล้วแต่ลูกค้า
ครับ
จะใช้รถในสภาวะถนนแบบไหน ผมมองว่าถ้าเกิดลูกค้าใช้แต่ในเมือง
ครับ
ไม่เจอลูกระนาดหรือไม่เจอทางขรุขระ และลูกค้างบประมาณไม่สูงมาก
ครับ
ก็อาจจะใช้เป็นแบบยางได้
ในเมืองอ่ะมันอาจจะเรียบจริงแต่เราเจออะไรครับเราเจอน้ำ <laughs> น้ำท่วมเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะ
ใช่
save ได้มากกว่า
ใช่ครับใช่แล้วยิ่งถ้าเกิดเจอลูกระนาดบ่อยๆอย่างเงี้ยครับขึ้นลงขึ้นลงตัวนี้จะดีกว่าครับ
ครับ ครับ ครับตอนนี้เราพูดได้ไหมว่ากันฝุ่นเพลาแบบ TPEE เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่สุดแล้ว
สามารถพูดได้ครับ
ครับ
เพราะมันเหมือนเป็นการเอาข้อดีของแบบยาง
ครับ
ที่ว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงใช่ไหมครับเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยมันจะทำให้นุ่มนวล
ครับ ครับ
แล้วก็เอาข้อดีของแบบพลาสติกแข็งที่มีความทนทานสูงเอามารวมกัน
ครับ TPE ตอนนี้ครับถ้าคุณสมบัติเด่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างพี่
ทนต่อการฉีกขาดสูง ทนความร้อนทนน้ำมันสารเคมี
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีความยืดหยุ่นที่สูงเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยครับมันจะให้ความนุ่มนวล
ครับ
ไม่กระด้าง
อายุการใช้งานนานกว่าไหมพี่ถ้าเราเทียบกับยางแล้วก็พลาสติก
นานกว่า อายุการใช้งานนานกว่าครับ
นานกว่า
ใช่ครับ
และจริงไหมพี่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยกันฝุ่น TPE เนี่ยเขาบอกว่ามันใส่ยากกว่าแบบยางและแบบพลาสติก
จริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้ใส่ยากน่าจะเป็นเกิดจากรุ่นนี้ไม่มี
ครับ
และเอาอีกรุ่นหนึ่งมาใส่แทน
อ๋อเอามาใส่ไม่ตรงรุ่น
อย่างนี้ครับ ไม่ตรงรุ่นมันก็เลยจะใส่ยาก
อ่า ครับ
มันจะไม่เหมือนแบบยาง
ครับ
เพราะแบบยางเนี่ยครับแตกต่างกันนิดนึงเขาก็อาจจะมาใส่ได้เพราะยางมันมีความยืดหยุ่นสูงกว่า
อืม อ่า
เพราะจริงๆแล้วมันใส่ง่ายครับถ้าตรงรุ่นของมัน
อ่าฮะ ครับผมก็เห็นด้วยกับพี่นะเพราะว่าเท่าที่เราคุยในเรื่องของคุณสมบัติเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันเอาทั้งยางและพลาสติกมารวมกันน่ะแสดงว่ามันก็ต้องดีกว่าไม่ใช่ว่ามันจะใส่ได้ยากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับคือถ้าใส่ตรงรุ่นยังไงก็ใส่ไม่ยากครับ
ตั้งแต่ผมเข้ามาเจอพี่นะเห็นเนี่ยมันดูวุ่นวายไปหมดเลยรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเลยพี่จัดของกันตลอดเลยวันวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่วะพี่
เราก็ส่งลูกค้าหลายเจ้านะครับ
ครับ
เพราะว่ารถส่งของของเรามีอยู่ประมาณ10คัน
10 คัน
ใช่ครับคันหนึ่งก็ส่งให้ลูกค้าประมาณ15เจ้าขึ้นไป
อ่าฮะ
ต่อวัน แล้วอันนี้คือยังไม่รวมของขนส่งต่างจังหวัด
โอ้ 10 คัน
ครับ
ขั้นต่ำ
ก็
15 เจ้านี่ก็150แล้วนะ
15 เจ้า ใช่ครับ
และยังไม่รวมที่บอกว่าขนส่งเอกชนอีก
ใช่ครับก็คือต่างจังหวัด
อ่า
ซึ่งต่างจังหวัดเนี่ยเราจะจัดแพ็คใส่กล่อง
ครับ
แล้วเอาไปส่งขนส่งแล้วกระจายไปทั่วประเทศ
ครับ ครับพี่เขารับพนักงานเพิ่มไหม <laughs> เพราะตั้งแต่ดูมานี่คือแบบเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็รถถอยเข้ามาเอาออกตลอดเลยเนาะ
ครับ ก็เหมือนลูกค้าจะสั่งมาปุ๊บเราก็จัดออเดอร์
ครับ
จัดเสร็จแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะกระจายไปส่ง
ครับ ครับและจริงๆแล้วเนี่ย RBI เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างพี่
สินค้าของเราหลักๆก็จะเป็นบูชต่างๆ บูชปีกนก บูชคาน เบ้าโช้ค ยางกันฝุ่นโช้ค กันฝุ่นเพลา กันฝุ่นแหลก ยางกันกระแทกโช้ค ยางกันโคลง แล้วก็ลูกหมากกันโคลงครับ
โอ้โหอันนี้นอกจากในบ้านเราแล้วในต่างประเทศด้วยป่ะ
ต่างประเทศมีครับ เพราะว่าตอนนี้ RBI ส่งต่างประเทศน่าจะประมาณ50กว่าประเทศ
50 กว่าประเทศเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงข้างหน้าผมเนี้ยมันคืออะไรครับพี่
อันนี้ก็คือจะเป็นก้านเพลาขับ แล้วก็หัวเพลาขับนะครับก็พอดีจะให้ดูวิธีการใส่กันฝุ่นเพลาขับ
ครับ
วิธีที่ถูกต้องว่าใส่ยังไง
ครับ อ๋อ
แล้วพอดีผมก็จะมีทีมงานพี่สมชาย
ครับ ครับ
มาคอยอธิบาย ให้ดูด้วยครับ
พี่สมชายครับชิ้นส่วนตรงเนี้ยมันคืออะไรบ้างครับพี่
ตรงนี้จะเป็นแกนกันฝุ่นเพลานะครับ เส้นเพลาเขาขับทั้งเส้น
ครับ
ตรงนี้จะเป็นหัวกันฝุ่นเพลานอก ฝั่งนี้จะใส่กันฝุ่นเพลาในเข้าไปครับผม
ครับ ครับตัวไหนตัวนอกตัวไหนตัวในพี่
ฝั่งนี้เป็นนอกครับ ฝั่งนี้เป็นในครับข้างในจะมีลูกปืนลักษณะนี้ครับ
ฝั่งนี้เป็นใน ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวนอกมันจะติดหัวมาแบบนี้
ครับ
ตัวใน
อ๋อ
เขาเพื่อให้การให้ตัวได้เขาจะเป็นหลวมๆไว้อย่างนี้ครับผมให้ตัวได้ชักก็จะออกได้
อ๋อ ผมเรียกว่าลูกปืนแบบกากบาท
ครับ
นะครับจริงๆจริงๆถ้าแบบถ้าเพลาขับมันจะเป็นกากบาทจริงๆนะอันนี้มันเป็นแบบสามแฉก
ก็ได้ ใช่ ใช่ครับ
และฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันเท่ากันไหมพี่ ในรถจริงๆ
จะสั้นยาวไม่เท่ากันครับ
สั้นยาวไม่เท่ากันด้วยเพราะอะไรพี่
ใช่ครับ แล้ว เพราะว่าฝั่งหนึ่งมันจะมีเกียร์
ครับ
ฝั่งที่มีเกียร์อยู่นี่จะเป็นสั้น อีกฝั่งหนึ่งมันต้องจากช่วงล้อฮะช่วงล้อมาหา เกียร์มันเลยไม่เท่ากันเพราะว่าเกียร์หัวเครื่องจะอยู่ฝั่งหนึ่งเกียร์จะอยู่ฝั่งหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นสั้นยาวไม่เท่ากัน
โอเค ครับ อ่ะ สมมุติผมติดต่างตรงนี้วิ่งเข้ามาถูกไหมครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็คือเป็นชุดเกียร์
ชุดเกียร์ใช่
ครับแล้วก็
แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งตรงนี้
เป็นเพลาอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งครับ
ฝั่งซ้ายจะสั้น
เพราะว่าในรถขับหน้าเนี่ยเกียร์มันจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเกียร์ฝากถูกไหมพี่มันจะอยู่บริเวณด้านข้างเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเค get ละตัวเนี้ยเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงมันมีหน้าที่อะไรพี่
ตัวนี้เป็นไว้สำหรับถุงเพลาขับที่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นก้านยาว
ครับ
คือถ้าเขาจะใช้ยางตัวนี้เพื่อมากันเหวี่ยงครับ
กันสะบัด
คือเป็นถ่วงเพลา
กันสะบัด
กันสะบัดใช่ครับ
อ๋อวิธีการติดตั้งมันติดตั้งไงพี่
ข้าง ก็สวมเข้ามาอยู่ตรงกลางเพลาเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วมันจะมีระยะเหมือนเดิมจะมีอะไรบอกไหม
ปกติมันจะมีร่องบอกอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีก็เอาระหว่างกลางของเพลาเลยครับ
อืม อ๋อ
จะมีใช้อยู่ข้างเดียวข้างยาวข้างสั้นไม่ต้องใช้
ข้างยาว อ๋อข้างสั้นไม่ต้องใช้
ใช่ครับข้างใช้อยู่ข้างเดียว
อ๋อถ้าเวลาใครไปก้มดูรถปุ๊บหุย
มันหายไปตัวหนึ่งนะไม่ใช่นะไม่ใช้อยู่ตัวเดียวครับ
ข้าง มันหายไปไหนตัวหนึ่งไม่ใช่ <laughs> โอเค โอเคอยู่เฉพาะด้านยาวอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับผม
ช่างแดงนะครับเดี๋ยวลองจัดการให้ดูเลยว่ามันประกอบยังไงบ้าง
ครับ
ใส่กันฝุ่นเพลาเข้าไปครับ
ฮะเดี๋ยวนะ ผมนึกว่ามันไม่ใช่ใส่อย่างนี้เหรอครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่
ใส่เข้าไปไม่ได้
แกนเล็ก
<laughs> เพราะว่า
อยู่ฝั่งนี้ฮะ
เหรอฮะ
ต้องสวมไว้ตรงนี้
ลูกปืน อยู่ฝั่งนี้
เพราะเราจะมาใส่จาระบีตรงนี้
ถ้าใส่นี้เข้าไปมันเข้าไปไม่ได้
เราไม่ต้องครอบฝั่งโน้นเราต้องมาครอบฝั่งนี้หน้าที่ของมันคือกันจาระบีครับ
อ๋อ
กันฝุ่นนี่คือกันฝุ่นจาระบีไม่ให้ฝุ่นเข้าไปหาจาระบี
โอเคครับ โอเคครับลุงห้าแต้มไปแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยครับ
ครับ ครับ
โอเค ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
แล้วก็ใส่จระบี
แล้วก็ใส่จาระบีเข้าไป
จาระบีนะครับ จาระบีนี่ควรจะต้องเป็นจาระบีเฉพาะไหมพี่
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
จาระบีสำหรับกันฝุ่นเพลาตามท้องตลาดเขามีขายสำหรับหัวเพลาโดยเฉพาะ
ใส่หัวเพลาโดยเฉพาะ
ครับ
ถ้าเป็นจาระบีลูกปืนล้อก็อีกอย่างหนึ่ง
เหรอฮะ
จาระบีหัวเพลานี่ก็อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ อันนี้ที่เขาหมุนก็คือให้
หมุนให้มัน
จระบีลง
จาระบีมัน
เข้าไปจาระบีลงไป
ไปข้างล่าง
เข้าไป
ข้างล่างครับผมเข้าไปข้างใน
อื ม
เพื่อมันพอดี
ครับ
นี่เราก็เขย่าให้มันดูว่าให้มันลงไปพอดี
อืม
ให้มันเต็มเบ้าลูกปืนข้างล่างครับ
ครับ
โดยปกติค่าหัวหนึ่งก็จะใช้ประมาณนี้ฮะก็ประมาณหลอดยาสีฟัน หลอดใหญ่ฮะประมาณหลอดหนึ่งครับผมก็จะพอดี
อืม ครับ ตัวจาระบีตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติแตกต่างจากจาระบีทั่วไปไหมครับ
มีครับผมทนความร้อนแล้วก็มันจะเหลวกว่า
ครับ
เราเห็นอย่างนี้ครับเวลาใช้งานไปมันจะเหลวเป็นน้ำเลย
พี่ผมขออนุญาตผมลองจับเนื้อมันได้ไหม
เจอความร้อน ได้
จะลื่นกว่าปกติ
ครับจะลื่น
มันดูมันบางๆมากๆนะ
ๆใช่
ผมถ้าเปรียบเทียบเนี่ยผมว่ามันมีความรู้สึกเวลาจับแล้วเนี่ยพอถูมือแล้วคล้ายๆมันอย่างน้ำมันจักรเลยอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
แต่ว่ามันในนี่กว่านะ เนื้อมันจะหนากว่านิดนึง
ใช่
อืม
ครับ ทีนี้เวลาถ้าเกิดตอนถอดมาเปลี่ยนเพลาพวกนี้
ครับ
มันจะเหลวเลยนะถ้าถอดออกมาคือใหม่ๆที่เราใส่เข้าไปนี่มันยังเป็นเห็นก้อนจระบีอยู่
ครับ ใช่ครับ
แต่พอตอนที่ถอดออกมานี่มันจะเหลวเลยเพราะว่า
ครับ
พวกนี้มันต้องทนความร้อน
ครับปริมาณในการใส่อะครับพี่เราจะทราบได้ยังไงเราไม่ควรใส่เต็มเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ควรใส่เต็มครับให้มีช่องว่างหน่อย
เหรอครับ
ให้มีช่องว่างครับเพราะว่าเราต้องการให้มันอยู่แค่ในลูกปืน
ครับ
เพื่อมันให้ตัวได้ถ้าใส่ล้นมากไปบางทีก็อาจจะมีซึมออกมาได้หรือไม่ก็ทำให้การยืดหยุ่นของลูกยางกันฝุ่นนี่ให้ตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อ๋อ
ต้องพอดีกับใส่พอดีกับลูกปืนเท่านั้น
อ๋อ อืม
การใช้งานมันอยู่แค่ในลูกปืน
ครับ
ที่พี่ถามผมตอนแรกว่ากันฝุ่น
ครับ
TPE ใส่ยาก
ครับ
เนี่ยเราก็ใส่ให้ดูว่ามันไม่ได้ใส่ยากเลยครับ
ต้องใส่เหล็กรัดเข้าไปก่อน
อ
แต่คือ
เหล็กรัดืเข้าไปก่อน
ม
เราใส่เหล็กรัดเข้าไปในลูกยางก่อน
แค่ใส่ให้มันตรงรุ่น
คืออย่าไปแกะห้าม
นะฮะ
อ่า
ไปแกะออก
ต้องใส่เหล็กรัดแล้วค่อย ดันเข้าไปพร้อมกับเหล็กรัดครับผม เพราะถ้ามันใส่เหล็กรัดทีหลังอ่ะมันจะแน่นเกินอย่าพิษ
อ๋อ ครับ
มันจะใส่ยาก
เพราะว่า
อ๋อ
ไอ้เหล็กรัดต้องตรงรุ่นครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะหนีบเข้าไปนิดเดียวให้มันล็อก
ครับอืม
จะมีครีมแล้วก็จะหนีบล็อกเข้าไป
อ๋อ ก็แสดงว่าเวลาที่เขาบอกว่ามันใส่ยากอ่ะหนึ่งขนาดมันอาจจะไม่ตรง
ใช่ครับ
สองวิธีการใส่ไม่ถูกต้องใช่ไหมพี่ลง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็จะใช้ครีมทั่วไปนะมันจะหนีบยากนี่ฮะ
อืมฮึ ครับ ครับ
ก็จะหนีบเข้าไปประมาณนี้จะแน่นจะล็อกพอดีเลย
มันจะแน่น
ครับ
นี่ครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ตัวไหนต่อพี่
ตัวนี้ครับตัวเล็ก
ไม่ใช่ดิ
ตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็ต้องใส่ด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ปลิ้นออกทางนี้อีก
ใช้ตัวเล็ก ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ต้องรัดสองฝั่งฮะ
ครับ พวกนี้มันมี mark ไหมพี่มันมีตำแหน่งไหมหรือว่าเราใส่ยังไงก็ได้
อ๋อมันมีล็อกของมันอยู่ใน
ปกติจะมีฮะนี่เหมือนฝั่งนี้จะมีล็อกอยู่ เนี่ยประมาณ
อ่า
ล็อกในแกนเพลา
อย่างเงี้ย
อ๋อก็ต้องมีเครื่องมือเฉพาะด้วย
ใช่ครับ
ใช่
อืม อืม ก็แค่ตึงมือแค่นี้ใช่ไหมครับ
นี่ฮะ ครับครับมันก็จะรัดเข้าไปพอดีแน่น
อ๋อ
ทีนี้ก็จะใส่
มันจะดิ้นประมาณนี้
อ่ะ
ครับ
โอเคอันนี้ช่างแดงกำลังทำให้ดูแล้วจากนั้นต้องใส่อะไร
ให้ตัวได้ ใส่
ใส่ตัวนี้ครับ
ต่อครับ
ตัวถ่วงเพลาเนี่ยที่ว่าเมื่อกี้ครับครับผม
ตัวถ่วงเพลานะครับ
ตัวถ่วงเพลาเข้าไป
อืม ตัวนี้ RBI ทำขายไหม
มีครับมี
มีครับ
<laughs> โอเคครับ
ใส่เข้ามาก็
แล้วยังไงต่อพอใส่แล้ว
จะเป็นตัวรัดเหมือนกันตัวรัดแต่ว่าตัวเหล็กรัดให้ทำเหมือนเหล็กรัด
ตัวรัดเหมือนกัน
ธรรมดา
ธรรมดาก็ได้
อ๋อเป็นแบบแคมรัดธรรมดาก็ได้
ครับ แคมรัดธรรมดาก็ได้ครับผม
โอเค
เดี๋ยวเอาหมุนหน่อย
โอเค
ครับ
ได้ครับ
นี่
ก็คือต้องรัดทั้งสองด้านซ้ายขวา
ใช่ ไม่งั้นไม่รัดมันจะวิ่ง
เป็นบางรุ่นฮะ
เป็นบางรุ่น
บางรุ่นก็จะรัดข้างเดียว
อ๋อ
ครับแล้วแต่แบบเขาออกมาเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยจะมีติ่งมาข้างเดียว
อืม ครับ
ครับ
ไอ้พวกเหล็กรัดพวกเนี้ยเวลาซื้ออะไรจาก RBI ไปนะมีให้ไปด้วยไหม
มีให้ไปเลยครับ
มันจะมีในกล่อง
อ๋อ
มีให้
อ๋อมีไปให้ในกล่อง
คือถ้าเป็น PPE นี่จะให้เป็นเหล็กรัดแบบนี้เลย
ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นยางแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกับอย่างเงี้ยเป็นยาง ครับจะมีเหล็กรัดเป็นสองอย่างให้
อ๋อ ครับ ฮะ และอันนี้จริงป่ะพี่สมชาย เท่าที่ผมทราบอะครับ ตัว RBI เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตัวยางที่เราเรียกว่ายางกันฝุ่นเพลานะ
ครับผม
ตัวเนี้ยเห็นว่ามีสูตรเฉพาะด้วย
ใช่ครับ
ฮะ
สูตรเฉพาะครับผม
ครับ มันแตกต่างจากค่ายอื่นยังไงพี่
เฉพาะโรงงานเรา คือแต่ละโรงงานอาจจะสูตรอาจจะไม่เท่ากันนะเพราะว่าตัวนี้เขาต้องการ
ครับ
กันน้ำมัน
ครับ
กันจระบีพวกเนี้ยคืออยู่กับจระบีมันต้องอยู่แช่อยู่กับจระบีตลอดเวลาที่ลูกยางเราก็เลยต้อง
ครับ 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 ครับ
ทนทั้งทนจระบีไม่ให้บวมทนทั้งความร้อนที่เวลาวิ่งไป
ครับ ครับ
ตรงนี้ฮะความทนทานจะอยู่ตรงนั้น
อืม ครับ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของยางเนี่ย เท่าที่ผมทราบก็คือมันจะแพ้น้ำมัน มันจะแพ้สารเคมีถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
อาการที่มันแพ้เนี่ยก็คือมันบวม
มันจะบวมใช่
บวมครับ
โอเค ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเรามีสูตรที่ทำให้
สูตรของเราใช่
มันไม่บวมได้
ไม่บวมครับไม่บวมแล้วก็ทนความร้อนได้
ครับ โอ้โห เครื่องมือมันก็ช่างทำเนาะ
ครับขาด
แค่นี้เหรอครับแล้วก็จากนั้น
ครับผม เก็บป้ายหน่อยครับ
พับ
เก็บปลายหน่อย
พับปลาย
อ๋อ กันมันบาดกันมันคมอ๋อ
พับ ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตีอย่างนี้ให้มันแน่น
แล้วก็ตีลงไป ครับ
อันนี้
ประมาณนี้
และจากนั้น
ก็ เสร็จแล้วก็เป็นตัวในครับ
เป็นตัวใน
ตัวไหนครับครับผม
ใส่ตัวใน ตัวในก็ต้องใส่เหล็กรัดเข้าไปก่อน
ใส่เหล็กรัดเข้าไปก่อน อันนี้ถือว่าเป็นทริคเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใส่เหล็กรัดก่อน แล้วค่อยไอ้นี่ทีหลัง
ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะใส่ยากครับ
โอเค
นี่ครับ
ใส่ก่อนก็ไม่ใช่ดึงจนสุดใช่ไหมพี่
ใช่ครับใส่เลยไปหน่อย
ที่เขาจะมี
ใส่เลยไปหน่อย โอเค
ครับ
แล้วก็ใส่ลูกปืนอันนี้เป็นหัวข้างในนะหัวในฝั่งนี้เป็นหัวนอก
หัวใน ครับ
ฝั่งนั้นเป็นหัวใน
หัวนี้ที่จะติดอยู่กับชุดเกียร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งเกียร์
ใช่
แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกปลายกันลูกปืนหลุดออกมา
อ๋อ เป็น pin lock เป็นกิ๊บล็อก
ครับ เป็นพินล็อก
โอเค
ครับผม
ครับ จริงๆแล้วเวลาที่เราติดตั้งเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องถอดออกมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ เราสามารถทำในรถได้เลยปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องรื้อออกมา
ต้องรื้อออกมาอย่างเดียว
คือถ้าเปลี่ยนหัวนี้ต้องถอดออกมาครับ
ต้องรื้อออกมา
ต้องถอดออกมา
ต้องทำเหมือนตะกี้เลย
ครับ
ทีนี้ก็ จระบีครับ
ใส่จระบี
โอเค
ก็ประมาณเดิมฮะ
ประมาณเดิมนะ
ถ้วยฝั่งนี้ค่อนข้างใหญ่ๆก็ต้องใส่ครึ่งถ้วยก็ได้ครับครึ่งถ้วยก็พอเพราะว่า ลูกปืนจะไปวิ่งอยู่ในหัวนี้
ครับ
ข้างในมันจะ เวลารถวิ่งเนี่ยเวลารถขยับ
ครับ
มันจะมีขยับขึ้นลงมันจะขยับ
ขึ้นลงมันจะขยับหน่อย
ครับ
อยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันจะให้ตัวได้อยู่ตรงฝั่งทางนี้
พวกนี้โดยปกติเราต้องถอดมา service ไหมพี่
ไม่ต้องครับ
คือถอดก็คือ
ถ้าเห็นรอยแตกรอยรั่วเราก็ถอด
อ๋อ ก็คือ service ตอนนั้น
ถ้า
กรณี
เลย
ใช่ตอนนั้นเลย
กันฝุ่นเพลาฉีกขาดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ยางกันฝุ่นฉีกขาดมันก็จะทำให้ทรายจะเข้าไปข้างในแล้วก็ทำให้หัวเพลามันเสียตรงนั้นก็ค่อยซ่อมก็ค่อย
ใช่ ครับ ครับ
service
ครับ
หรืออีกอย่างก็คือมันมีเสียง
ครับ
เวลาเลี้ยวเวลาวิ่งมีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกอะไรพวกนี้
ครับ ครับ สำหรับผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชุดเนี้ย ที่กลัวมากที่สุดเลยก็คือกลัวในรถของตระกูล Land Rover เพราะว่าเวลามันฉีกขาดง่ายอะพี่ แล้วเราเอาเข้าไปลุยออฟโรดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ปัญหาก็คือว่าพอมันเสียแล้วอะพี่ มันต้องยกทั้งเส้น คราวนี้น้ำตาเล็ดเลย
อ๋
ได้ครับ
ครับ คือหลายรุ่นนะฮะ
ครับ
ก็โดยปกติในตลาดเขาก็มีแยกขายนะ
ครับ
แยกขายแยกหัวนอกแยกหัวใน
ครับครับครับ
แต่บางรุ่นเขาไม่มีแยกก็ต้องซื้อทั้งเส้นอย่างนี้
ใช่ล็อกตายมา
ถ้าทั้งเส้นก็
ใช่
หลายบาท
ครับ
ครับ
อืม
เส้นก็เอาเรื่อง
ครับ
ทีเดียว
โอ้โห อืม ผมชอบเครื่องมือจริง
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรัดให้ตึง
แต่ว่า อืม
คือถ้าปกติเอาครีมรัดอ่ะมันจะล้าคืน
ผมว่า อืม อืม
ถ้าตัวนี้จะไม่ล้าคืนก็บีบ
อ๋อนี่มันตัดได้ด้วย
ตัดได้ด้วยครับ
ครับตัดได้ด้วยครับ
เออ
ตัดได้ตัวเลย
ตัดได้พอดี
เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น
ครับล็อก โอ้พี่ก็ไม่เอาครีมเอามือเลย
อืม
พับ
มือแข็งมือแข็ง
มือแข็งโอ้
ทำตาม
ครับอย่าทำตาม
อ่ะ
สเต็ป
ครับ แล้วเวลารัดอะครับมันต้องรัดด้านนอกหรือด้านในก่อนไหมครับอันนี้เกี่ยวไหม
ประกอบตรงไหนก็ต้องทำจากตรงนั้นเริ่ม จากตรงนั้นมาเลยครับ
อ๋อโอเค
อย่างเมื่อกี้เราประกอบฝั่งใหญ่ก่อนแล้วก็รัดฝั่งใหญ่ก่อนแล้วก็ฝั่งเล็กอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ อ๋อโอเค
นับ1 2 3
ครับ
ครับ
ตามมาครับ
ได้
ก็ไล่ไปตาม
ได้
step ครับ
ตามสเต็ปมัน
อืม จริงๆแล้วก็ดูมันไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยตอนรื้อ
ใช่ครับ
ทีนี้ตอนใส่ฝั่งในเนี่ยมันชอบหลุด
เหรอครับพี่
ถึงแม้เราประกอบนี้เสร็จแล้วตอนที่จะสวมเข้าไปหาเกียร์
ครับ
ข้างในอ่ะมันจะมีล็อกของเขาก็ขยับหาแล้วก็
ครับ อืม
สวมเข้าไป
ครับ
ครับ
คือเฟืองตัวนี้ครับมันต้องเข้าไปบานนี้แล้ว
อืม
แล้วก็จะมี
กระแทก
ครับ
เขาจะมีสปริง
ครับ
ปิ้นมีปิ้
ล็อกอยู่มีปินล็อกอยู่
ครับ
นล็อก
ครับ
ก็จะล็อกพอดี
ถ้าคลิปเข้าไปก็คืออยู่
ครับ
กันหลุดออกมา
ครับแล้วพี่ลงลูกค้าเคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านของการประกอบหรือการใช้งานบ้างไหมเวลาซื้อไปแล้วมีปัญหาใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่มีบ้างไหมครับ
ครับ
ก็ยังไม่เคยมีลูกค้าแจ้งมานะครับ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปตรงรุ่น
ครับ
มันก็จะใส่แบบนี้ครับก็คือจะใส่ง่าย
ครับ ครับ
ไม่ได้ใส่ยาก นอกจากลูกค้าเอาไปเปลี่ยนไม่ตรงรุ่น
อืม อืม
ก็จะมีปัญหาเรื่องการใส่
อ
ค่อนข้างยาก
ื
ถ้าไม่ตรงรุ่นมันจะเพเยอครับมัน
ม
อย่าง
จะบาน
สังเกตตัวในฮะตัวในหลายรุ่นบางรุ่นก็จะมีลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้
ครับ
บางรุ่นก็จะมีห้าเหลี่ยมบางรุ่นก็จะมีหกเหลี่ยมนะเหลี่ยมเพลาตรงนี้ฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะมันต่างกันตรงข้างในตัวข้างนอกมันจะเรียบๆธรรมดา
อืม
ข้างในก็จะต่าง
ครับ แล้วพอเราประกอบเสร็จแล้วมีวิธีการ test มีวิธีการทดสอบไหมครับว่าเราดูยังไงว่ามันเรียบร้อย
ก็
ก็เขย่าดูประมาณนี้
ขยับดูครับ ว่าขยับดู
ขยับดู ว่ามันไม่ขัดนะ
ไม่ขัด
ครับ
เพราะเวลาวิ่งถ้ามันขัดเวลาเลี้ยวจะเลี้ยวยากเลย
คือฝั่งนี้มันจะ
อ๋อมันก็จะขืน
ครับ มันจะขืนครับมัน
เป็นที่เลี้ยว
อืม
จะขืน
อืม
หัวนอก
อ่า
ขยับประมาณนี้
เท่านี้นี่คือก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
แค่นี้เราก็ไปติดตั้งในรถได้เลย
ครับ ครับเดี๋ยวลืมถามไปอันนี้ของอะไรนะ
ระยะ08
ยอชปี08อ๋อโอเค
ถ้าเป็นอาทิตย์จะยาวกว่านี้
เป็นอัลติสยาวกว่านี้
แก นก็จะใหญ่กว่ากันฝุ่นเพลาก็จะใหญ่ขึ้นครับ
ครับ เมื่อกี้ลืมถามเราคุยในเรื่องของรถยุโรปใช่ไหมครับรถญี่ปุ่นและอย่างรถค่ายอเมริกามีป่ะ เช่นตระกูลเชฟโรเลตฟอร์ดพวกนี้ของ RBI มีขายไหมครับ
ก็มีผลิตอยู่ครับตระกูล Ford BT 50 Ranger ตัวใหม่ๆก็ยังมีทำอยู่
อ๋อ พวก T6 ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าถ้านึกไม่ออกลองทักมาถามก่อนถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีเพจอยู่ครับผม RBI Thailand ใช่ครับ
RBI Thailand เหรอครับก็คือจะมีทีมงานแอดมินตอบ
ทีมงานแอดมินตอบให้
อย่างสมมุติว่าช่างเนี่ยที่เขาทำงานอยู่ในอู่เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งการใช้งานอย่างนี้ก็เข้ามาปรึกษาได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ปรึกษาได้ครับ
อ๋อ
หรือว่าจะซื้อสินค้าเข้ามาทักดูว่าอยู่แถวไหน เราก็จะแนะนำร้านค้าที่ใกล้เคียงไว้ให้ครับ
ครับ ครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับอย่างผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการปลอมสินค้ากัน RBI มีปัญหานี้ไหมครับ
ก็มีประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงฮะลูกค้าก็มีมาให้ดูเหมือนกัน แต่ว่า
เหรอฮะ
ในประเทศเราไม่มี เพราะว่า
อ๋อ
ของเรามีตัวแทนจำหน่าย แล้วก็มีตัวแทนที่ไปดูแลลูกค้าอยู่แค่ชิดครับผม
ฉะนั้นถ้าเราซื้อในบ้านเราเนี่ยไว้ใจได้
ในบ้านเราไว้ใจได้ครับผม
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราข้ามฝั่งไปแล้วไปซื้อ RBI กลับมา
ครับ
อาจจะไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ
สำหรับบริษัทผู้ผลิตอาจจะไม่ชอบนะครับเวลามีของปลอมแต่โดยส่วนตัวลุงมองว่าถ้าไม่ดัง RBI จะไม่มีของปลอมครับ
ครับผม
<laughs> ครับยังไงวันนี้นะครับขอบคุณพี่สมชายนะครับช่างแดงและพี่ลงมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตอะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์มาอย่างยาวนานมีมาตรฐานในระดับสากลและ RBI ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นถ้าต้องการอะไหล่รถยนต์ให้มองหา RBI ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับโดยเฉพาะกันฝุ่นเพลาแบบ TPEE รับรองว่าไม่ผิดหวังถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ